สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับพวกเรานะคะที่ปรึกษาการขาย
สวัสดีค่ะ
อีซูซุอึ้งง่วนไตสาขา
ตลิ่งชันค่ะ
ตลิ่งชันค่ะ
ช่วง Q&A ถามปุ๊บ
ถามปุ๊บตอบปั๊บ
ปั๊บ วันนี้นะคะเรามีคำถามจากคนดังนะคะ ที่สอบถามเข้ามาทาง inbox ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคำถามที่1นะคะ เชิญเซลล์พี่อ้อเลยค่ะ
เริ่มคำถามแรกนะคะ ลุงตูบนะคะถามมาว่าเรือดำน้ำกับรถอีซูซุนะคะอันไหนดีกว่ากันค่ะเดี๋ยวให้เซลโบเป็นคนตอบนะคะ
จ้ะแต่น้องโบเป็นคนตอบค่ะ
ค่ะ ค่ะของโบนะคะ ก็เรือดำน้ำเนี่ยโบไม่เคยขับนะคะ แต่ว่ารถอีซูซุเนี่ย ประหยัดน้ำมันนะคะ ใหญ่แรงแข็งทนขนเยอะค่ะ
ขนอะไรคะ
ขนของค่ะ
โอเค
ก็มาพบกับคำถามข้อที่2กันเลยนะคะคำถามข้อที่2เนี่ยจะเป็นคำถามจากคุณรัญญาค่ะคุณรัญญาเนี่ยจะสอบถามเข้ามาว่า ถ้าคุณรัญญาเนี่ยติดแบ็คลิสต์อะค่ะสามารถซื้อรถอีซูซุได้ไหมคะคุณอ้อ
เดี๋ยวพี่อ้อตอบนะคะ
ค่ะ
ก็อันเนี้ยถ้าติดแบ็คลิสต์สามารถซื้อได้นะคะแต่ลูกค้าเนี่ยก็คือต้องใช้เงินเยอะกว่านี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าสมมติว่าลูกค้าเนี่ยจะใช้ชื่อตัวเองซื้อนะคะก็เพิ่มเงินดาวน์อีกหน่อยนึงนะคะแล้วก็
ค่ะ
หรือไม่ลูกค้าก็เปลี่ยนมาเป็นคนค้ำหรือว่าคนกู้ร่วมแทนนะคะ
เพราะว่าคนกู้ร่วมจะที่ทราบมาคือไม่ตรวจไม่เช็คเครดิตใช่ไหมอะคะ
ไม่เช็คเครดิต ใช่ค่ะ
ประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะคำถามข้อที่3นะคะ ลุงพงษ์นะคะ แห่งบ้านโอบกอดนะคะ สอบถามมาว่าเมียผมเนี่ยป้าแตงเนี่ย รับเงินสดไม่มีสลิปเงินเดือนสามารถออกรถได้ไหมคะ เดี๋ยวไปฟังพี่อุนะคะตอบนะคะ
ก็ เดี๋ยวข้อนี้พิวจะเป็นคนแนะนำให้นะคะก็คือจะเจอในส่วนตรงนี้ลูกค้าจะรับเงินสดนะคะสามารถออกได้ค่ะซื้อได้นะคะก็คือถ้าเกิดว่า ลูกค้าเนี่ยต้องไปขอหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะหรือสัญญาว่าจ้างงานนะคะก็คือมีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะถ้าไม่มีสลิปเงินเดือนหรืออยากลูกค้าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนอกจากนี้ค่ะยังไงตรงนี้สามารถสอบถามเข้ามาทาง
มีสัญญาว่าจ้างงาน
inbox ได้เลยนะคะว่าต้องใช้เอกสารอะไรประมาณยังไงบ้างเดี๋ยวทางเราจะมี ทีมงานคอยแนะนำให้อยู่ใช่ไหมคะว่าใช้อะไรยังไงบ้างแต่หลักๆถ้าไม่มีสลิปเงินเดือนก็ใช้เป็นหนังสือรับรองเงินเดือนกับสัญญาว่าจ้างงานได้นะคะ
เจ้าหน้าที่ ใช่ค่ะ คำถามข้อที่4นะคะ น้องซิงซิงนะคะสอบถามเข้ามาว่าแคปเตี้ยค่ะใช้เงินออกรถที่เท่าไหร่คะเดี๋ยวให้โบตอบนะคะ
ใช่เดี๋ยว
ค่ะข้อนี้เดี๋ยวโบตอบเองนะคะแคปตัวเตี้ยนะคะ
ค่ะ
พร้อมจัดทรง พร้อมฟิล์มซิ่งแม็กซิ่งนะคะ คือสามารถออกขับออกไปซิ่งได้เลย
ค่ะ
จบที่ 19,900 บาทนะคะ
ค่ะ ก็คำถามข้อที่5นะคะจะเป็นคำถามของคุณหยาดและแม่ที่สอบถามเข้ามาว่าค่ะว่า ทางเราเนี่ยคือมีการบริการ service ข้างนอกไหมคะเดี๋ยวพี่อ้อจะเป็นผู้แนะนำให้นะคะ
โอเคค่ะเดี๋ยวพี่ว่าตอบนะคะ service ข้างนอกใช่ไหมคะมีนะคะมีทั้งรับจองนอกสถานที่นะคะส่งมอบรถนอกสถานที่ด้วยนะคะแล้วก็จะมีจัดไฟแนนซ์นะคะนอกสถานที่เหมือนกันค่ะ
รถสถานที่ค่ะ ใช่ ก็ตรงนี้มีค่าใช้จ่ายไหมคะพี่อ้อ
ตรงนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะมาถึงคำถามข้อสุดท้ายนะคะข้อที่6นะคะ คุณแม่สตางค์นะคะถามมาว่า รถเนี่ยมีสีส้มหยุดไหมคะพี่อูค่ะ
ก็โหรถของเรานะคะรถอีซูซุของเรานะคะจะมีสีส้มหยุดนะคะจะมีในรุ่นของจะเป็นในรุ่นของตัวยกสูงจะเป็นแคปไฮแลนเดอร์ยกสูงกับ4ประตูยกสูงที่มีสีส้มนะคะแล้วรถของเราเนี่ยจะมีทั้งหมดด้วย5สีด้วยกันใช่ไหมคะพี่อ้อ
ใช่ค่ะ
จะมีสีส้มเลยนะคะแล้วก็สีดำ
สีดำ
สีบรอนซ์สีเทา
สีบรอนซ์เงิน สีเทา
สีขาวมุก
ขาวมุก
ใช่จะมีอยู่5สีด้วยกันนะคะ ก็ส่วนโปรโมชั่นของ Cab Highlander ยกสูงนะคะจะเป็นรุ่น LDA นะคะอันนี้นะคะจะทำโปรโมชั่นอยู่ที่ดาวนะคะเริ่มต้นที่ฟังดีๆนะคะอยู่ที่ 9,900 บาทนะคะอันนี้สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะคะ ก็วันนี้นะคะเราขอจบช่วงคำถาม
Q&A
A
ถาม
ถามปุ๊บตอบปั๊บ
ถามปุ๊บตอบปั๊บ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยสามารถทัก inbox หาพวกเราได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเรานะคะ
ค่ะ คลิปต่อไปใช่ค่ะค่ะค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ